ลอเรียว Dimension Breaker ใกล้จะมาแล้ว สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับ skin ของลอเรียวที่จะเข้าในเร็วๆนี้ และนี่ก็จะเป็นส่วนตัวและหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าและด้านหลัง หรือว่าด้านข้างเรียกได้ว่าพร้อมเพรียวและสวยมาก ภาพถัดมาอันนี้จะเป็นหัวและตัวทางด้านหน้านะคะ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพยืนภาพทางด้านหน้าและด้านหลัง และส่วนนี้จะเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆของลอเรียวนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเป็นลูกกลมๆคล้ายๆกับลูกดาว และนี่ก็จะเป็นภาพร่างนะคะของการวืดไปวืดมา หรือว่าการ blink นั่นเอง ส่วนนี้นะคะจะเป็นลักษณะการต่อกันของขนปีก และสีของขนปีกแต่ละเส้นนะคะ รายละเอียดยิบย่อยลงมาอีกครั้ง และส่วนนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดยิบย่อยสำหรับทางด้านหน้านะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยอ่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นขนปีกสีขาวนะคะ รายละเอียดยิบย่อยอีกทีหนึ่งและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ อันแรกก็จะเป็นยังไม่เสร็จอันที่ 2 เป็นระดับปานกลาง ส่วนอันที่ 3 แปลว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ส่วนรูปนี้จะเป็นรูปวาร์ปถาวรของลอเรียวค่ะ ที่ออกมาแบบเต็มๆ เรียกได้ว่านาคลอเท่แล้วลอเรียวเท่ขึ้นไปอีก มาดูที่เอฟเฟกต์นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างมาดูกันเลยจ้าในส่วนของอันแรกนะคะจะเป็นการโจมตีปกติก็จะเห็นได้เลย ว่าจะเป็นการปล่อยศรธรรมดาส่วน skill 1 skill 2ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เปิด ulti เนี่ยค่ะ มาดูการเปิด ulti นะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นสีแดงๆ คล้ายๆ เม็ดอะไรก็ไม่รู้ออกมานะคะ ดูสิทุกคน นี่ก็จะเป็นแค่เอฟเฟกต์คร่าวๆนะคะ ที่ทางเพจได้ปล่อยออกมา แต่ก็ต้องรอตัวจริงนะคะ ว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบไหนก็ต้องรอดูกันอีกทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น skin การเปลี่ยนแปลงคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาดูของ Nakroth Dimension Breaker นะคะ ที่แน่ๆนะแล้วก็จะมี buff ฟ้ากับ buff แดงนะคะ ที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็จะเป็นของนาคอสนะคะ ของรอเดียลก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนที่เพจเขาปล่อยออกมา ดู อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ buff ฟ้านะคะ ที่เปลี่ยนไป จากแบบนี้ก็จะกลายเป็น golem แบบนี้จากสีแดง buff แดงแบบนี้ก็จะกลายเป็นอีก buff แดงแบบนึง skin ก็จะเหมือนคล้ายๆของนาคอสเลยค่ะ มันจะไม่คล้ายกันได้ไงอ่ะในเมื่อมันเป็น Dimension Breaker ใช่ปะมันเหมือนกันอะลักษณะ skin มันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้เลยค่ะ ก็เอาไปดูขัดใจกันก่อนนะ โอเคนะคะ ข่าวสารคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย